안녕하세요 ที่นี่เกาหลี เอิ้นมาทำอะไรที่นี่ 안녕하세요 สวัสดีค่ะ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้นปานระพี วันนี้เราอยู่กันที่เกาหลี เห็นชุด เห็นสถานที่ก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเอิ้นมาทำอะไรที่นี่และพามาดูอะไร ไปดูเลย วันนี้อากาศที่กรุงโซลเกาหลีใต้ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่ามีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะสูงนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการเตือนกันมาในมือถือค่ะ คนที่นี่เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องของค่าฝุ่นต่างๆ แล้วก็ความสะอาดของอากาศมากเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจค่ะที่บริษัทของเกาหลีใต้นี้เนี่ยจะเป็นผู้นำในเรื่องของการฟอกอากาศ หรือว่าเรื่องของสุขภาพ แล้วก็การทำความสะอาดต่างๆนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็มากันที่ Headquarter หรือว่าสำนักงานใหญ่ของบริษัทโคเว บริษัทที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำในเรื่องของเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็เครื่องกรองน้ำ และจริงๆแล้วก็ยังมี Product อื่นๆด้วยนะคะ เป็นอันดับต้นๆของเกาหลีใต้และเป็นอันดับต้นของโลกด้วยค่ะ นี่ Headquarter ของเขาอยู่ที่นี่ กรุงโซลเรามาถึง Headquarter นะคะของบริษัทโคเวและเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังเขาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ โคเวนี้ถือเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเพื่อสุขภาพของเกาหลีมายาวนานเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ โดยทางผู้บริหารของโคเวเล่าให้พวกเราฟังว่าโคเวเนี่ยเริ่มต้นจากการทำเครื่องกรองน้ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อีก สิบ ปีต่อมาก็เริ่มทำเครื่องฟอกอากาศ ต่อมาเริ่มพบว่าการที่จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์อาจจะยาก และเทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงริเริ่มระบบจ่ายรายเดือนที่จะคอยเข้าไปดูแลให้เป็นประจำ เหมือนมีคนคอยดูแลเรื่องสุขภาพให้ด้วยตลอดเวลาค่ะเราเข้ามาดูในนี้ก็เป็นโชว์รูมของโคเวนะคะ เขาก็จะโชว์ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาทำเชื่อไหมคะว่าโคเวเนี่ยมีเครื่องสำอางด้วยอะนี่แม้แต่ฟูกที่นอนเนี่ยก็มีทำค่ะ ก็คือเพราะว่าคนที่เกาหลีเนี่ยเขาก็ concern ในเรื่องของความสะอาดของอากาศเรื่องฝุ่นเรื่องสุขภาพมาก อันนี้ก็จะเป็นที่นอนเพื่อสุขภาพคือในเรื่องของการป้องกันฝุ่นต่างๆนะคะนี่ก็คือฟิลเตอร์แบบต่างๆค่ะ จุดเด่นอย่างหนึ่งของโคเวเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ customize เช่นบ้านเรามีปัญหาแบบไหนอ่ะอย่างสมมติว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของกลิ่นต่างๆเนี่ยก็สามารถ customize ตัวเครื่องกรองอากาศเนี่ยให้เหมาะกับบ้านของเราหรือเหมาะกับสถานที่นั้นๆได้ อันนี้สีเหลืองๆเนี่ยก็ไว้สำหรับฝุ่นเขาเรียกว่า yellow dust ค่ะ yellow dust นี่ก็คือเป็นเหมือนฝุ่นทะเลทรายที่มาพัดมาจากประเทศจีนเนี่ยนะคะอย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของกลิ่นนี่ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ฟอกอากาศค่ะ เขาจะเดินหาที่ที่มันมีฝุ่นหรือว่าอากาศไม่ดี แล้วเขาจะเดินไปหาแล้วไปฟอกอากาศตรงนั้นนะคะ นี่ได้รับรางวัล Innovation Award ในงาน ซี อี เอส สองพันสิบแปด ด้วย นี่ไงคะ นี่ไง มันก็จะแบบว่าเดินอยู่ตามบ้านอย่างนี้ พอมันเจอแบบตรงไหนมีฝุ่นอากาศไม่ดี มันก็จะเข้าไปกำจัดฝุ่นและฟอกอากาศให้ อีกจุดเด่นของ Coway ก็คือเครื่องกรองน้ำที่มีระบบการกรองน้ำแบบ Reverse Osmosis Membrane ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบบเดียวกันกับที่ใช้บนยานอวกาศของ NASA อีกด้วย สามารถกรองอนุภาคที่มีขนาดเล็กได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน เล็กมากค่ะ ทำให้ได้น้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ก็จะเห็นนะคะว่าเขามีเก้าอี้นวดด้วย แต่ว่าเขามีเก้าอี้นวดของเด็กด้วยนะคะ คือนวดแล้วช่วยขยายความสูงของเด็กอะ่ะ เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาชอบให้โตขึ้นมาแล้วสูงๆ เอ้ยเข้าท่า คุณผู้ชมคะ นวัตกรรมเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากการวิจัยนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่ดีก็ต้องเกิดจากการวิจัยและพัฒนาค่ะ Coway เองเขาก็ลงทุนกับการวิจัยและพัฒนาเป็นอย่างมาก ด้วยงบลงทุนกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทเลยล่ะค่ะ ทริปนี้เอิญพามาดูศูนย์วิจัยและพัฒนาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สุด Exclusive เลยล่ะค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะ Coway อาร์ แอนด์ ดี Center ก็อยู่ในมหาวิทยาลัย Seoul National University นะคะ ซึ่งในมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยก็มีหลายบริษัทเหมือนกันนะคะ ที่มาตั้งเป็น อาร์ แอนด์ ดี Center แต่เขาก็เลือกเหมือนกันนะคะ ว่าจะต้องเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรม อย่าง Coway เนี่ยเขาก็มีการ sign เอ็ม โอ ยู กันกับที่มหาวิทยาลัยค่ะทำ research ร่วมกันนะคะ ซึ่งตัวนักศึกษาเองที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ร่วมกันจากการทำ research เหล่านี้ด้วย เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าค่ะ คนที่เข้าไปนะคะก็จะโดนปิดไว้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าหลายอย่างในนั้นเนี่ยก็จะเป็นความลับ เพราะว่างานวิจัยเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเปิดเผยกัน เราก็โชคดีนะคะที่หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราก็สามารถถ่ายทำมาให้คุณผู้ชม ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูค่ะ และที่เรียงรายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเหล่าบรรดารางวัล แล้วก็ certificate ทั้งหลายที่ Coway ได้รับค่ะ นี่ยังไม่หมดนะนี่แค่ส่วนเดียวนะคะ รางวัลที่ได้รับมากมายมีทั้งในด้านของเทคโนโลยีและการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ นอกจากนี้ Coway ยังเป็นสมาชิกของ Water Quality Association มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และเป็นสมาชิกเรื่อยมาทุกปีจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง รองรับนักวิจัยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ คน โดย Coway นี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำที่ได้รับการรับรองมากที่สุดในโลกเลยนะคะ เขามีมาตรฐานสูงมากขนาดที่สามารถออก certificate หรือว่าใบรับรองให้กับผู้ที่ต้องการขอรับการรับรองได้ด้วยค่ะ คืออย่างสมมุติว่าเราผลิตน้ำดื่มนะคะ แล้วเราก็อยากจะได้รับ certificate เราก็ส่งมาให้ที่นี่เนี่ยทำการ certify ได้นะคะ ที่นี่นี่ก็จะมีเหล่าบรรดา เป็น Certified Water Specialist นะคะ ก็จะนั่งอยู่ในห้องนี้ นั่นก็เป็นตัวอย่างของน้ำดื่มที่ส่งมาเพื่อที่ให้มาออก Certificate นะคะ ก็ทำการตรวจเช็คทดสอบว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าค่ะ นี่เขย่าแล้วกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เอาละเราลองเขย่าจนมันก็เป็นน้ำแข็งละคราวนี้ลองดื่มดู ดื่มได้ค่ะ ดื่มได้ รสชาติมันคือน้ำอะค่ะ ก็มันเป็นน้ำอะ <laughs> น้ำที่เราเขย่าเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยยังไม่เป็นน้ำแข็ง แต่พอเขย่าปุ๊บแล้วกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยต้องแช่ในตู้นี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่านี้ก็คือเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเป็นเทคโนโลยีของเขาค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปดูห้องที่เขาทำวิจัยนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แต่ว่าบางจุดเนี่ยอาจจะถ่ายรูปได้ บางจุดอาจจะถ่ายรูปไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยเนี่ยมันต้องเป็นความลับค่ะ ห้องนี้ก็เหมือนกับเป็นโชว์รูมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าเขาก็จะอธิบายถึงการทำงานของผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศค่ะ ที่ยังไม่เข้าไทยนะคะ เราเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้มาลองดูแล้วก็ลองสัมผัสทีมนักวิจัยโชว์การทดลองทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องฟอกอากาศให้เราดูกันด้วย นี่ค่ะ ปล่อยฝุ่นทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ออกมาจำนวนมาก นี่ ผ่านไปแป๊บเดียวค่ะ กลายเป็นสีฟ้าแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็คือเลขตัวบนเนี่ยคือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตัวล่างเนี่ยคือ พี เอ็ม สิบ นะคะ เหลือหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยคือเรียกได้ว่าไปหมดแล้วค่ะ อากาศสะอาดกิ้ง อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้ นี่ กระจกเหรอ ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไว้ในห้องแต่งตัวนะคะ จะมีความดีงามหลายประการค่ะ อย่างแรก ปุ๊บ สมมุติเสื้อผ้าเรามีกลิ่นเหม็นไปกินปิ้งปิ้งย่างย่างมาค่ะ นี่เอาเสื้อผ้ามาแขวนในนี้ ก็จะทำความสะอาดเสื้อผ้าให้ดูดกลิ่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าก็จะสะอาด แล้วก็ข้างล่างนี้ค่ะ ฟอกอากาศไปด้วย ก็คือมีเจ้าตู้นี้เนี่ยอยู่ตรงไหน อากาศก็สะอาด เสื้อผ้าก็สะอาด นี่แหละค่ะ Product ที่ดีเนี่ยก็ต้องเกิดจากการวิจัยและพัฒนานะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมดูกันได้ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช ไอ เอส ดอท คอม นะคะ ใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช ไอ เอส วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ